โทรศัพท์แบตหมด พูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดี สวัสดีครับครูพัฒนาจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึงเวลาโทรศัพท์แบตหมดหรือ iPad แบตหมดต่างๆนะครับ เราต้องการที่จะบอกคนอื่นๆเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยพูดยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีหลากหลายให้คำให้เลือกเลยนะฮะ แต่ว่าหลักๆที่เราเจอบ่อยใช้บ่อยแล้วก็ค่อนข้างง่ายเนี่ย เราก็จะบอกว่า มันตาย <laughs> นะ เช่น my phone is dead อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบโทรศัพท์ของฉันเนี่ยมันตายนะ หรือว่าmy battery is dead นะก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันตายก็คือมันหมดนั่นแหละนะครับ หรือว่าเป็นพูดยาวหน่อยเป็น my phone's battery is dead ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือเป็นmy phone has died ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในรูปของ perfect นะครับ ก็ has บวก verb 3 เนาะ my phone has died my mobile has died แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าmy phone is out of battery ก็ได้นะครับout of battery ก็คือเหมือนแบบแบตหมดได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำที่เราสามารถที่จะหยิบเอาไปใช้เวลาจะต้องการบอกว่าแบตมันหมด แต่ว่าถ้าสมมติเราต้องการจะบอกว่าแบตเต็มล่ะ เออโทรศัพท์ฉันแบตเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้เป็น my phone is fully charged ก็คือเหมือนแบบโทรศัพท์ของฉันเนี่ยถูกชาร์จมาอย่างเต็มที่แล้ว นั่นเองก็คือแบตมันเต็มแล้วเนี่ยนะครับหรือว่า my phone is full battery ก็ได้นะครับก็my phone ของฉันเนี่ยมีแบตเตอรี่ที่เต็มอะไรเงี้ยได้เช่นกันก็หยิบเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ